One two three
ครับ สวัสดีครับ ก็ในส่วนของ โครงการคูโบต้าร่วมมือเกษตรร่วมใจเนี่ย เราทางสยามคูโบต้าเนี่ยก็ได้จัดขึ้นมาเป็นปีที่3นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเรา เดิมเนี่ยเราต้องการที่จะพัฒนาชุมชนให้มีความเข้มแข็งนะครับ แล้วก็พัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากนะครับ ให้ เขาสามารถที่จะลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตได้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยเรามีการมอบไปแล้วทั้งหมด 71 กลุ่มนะฮะ ซึ่งในปี 2565 เนี่ยเราจะมีมอบภายในเดือนกุมภาเนี่ย 52 กลุ่มนะครับ แล้วสำหรับในปี 2000 ภายในปี 2565 เนี่ยเรามีแผนที่จะมอบให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แล้วก็ในเรื่องของที่จะเข้ามาร่วมความโครงการคูโบต้าร่วมมือเกษตรร่วมใจร่วมกับผู้แทนจำหน่าย ทั่วประเทศเนี่ยก็อีก 100 กลุ่มภายในปี 2565 นะครับ วัตถุประสงค์หลักๆเนี่ยก็คือให้เขามีการพัฒนาแล้วก็ต่อยอดนะครับ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยคือเรื่องของการลดต้นทุน แล้วก็การเพิ่มผลผลิต แล้วก็การใช้นวัตกรรมการเกษตรสมัยใหม่เข้ามาช่วย ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
อยากสอบถามพี่สง่านะครับพี่สง่าแนะนำตัวเต็มหน่อยครับ
ผมนายสง่า โชติยกุล ผู้บริหารห้างหุ้นส่วนจำกัดคูโบต้าจุงชัยสหยนต์ผู้แทนจำหน่ายเครื่องจักรกลคูโบต้าในจังหวัดเชียงรายครับ
ความเป็นมาเป็นไปยังไงครับโครงการนี้พี่ได้มีส่วนร่วมเรื่องโครงเขาเรียกโครงการอะไรนะครับ
โครงการนี้ก็เป็นโครงการ เพื่อสนับสนุนเครื่องมือเพื่อลดต้นทุนเพื่อเพิ่มผลผลิต
ครับ ครับ
ให้กับกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ครับ
ครับผมก็ชื่อโครงการเขาเรียกว่าโครงการคูโบต้าอะไรนะฮะ
คูโบต้าร่วมมือเกษตรร่วมใจ
ครับผมคูโบต้าร่วมมือเกษตรร่วมใจนะฮะ
ครับผม ครับผม
ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับ
ครับ
ในส่วนของจังหวัดเชียงรายนี่ของ พี่สง่านะฮะเรียกขอเรียกเต็มๆเรียกเล่นๆว่าพี่สง่าเนี่ย
ครับผม
ได้ดำเนินการไปแล้วบ้างยังไงบ้างครับ
ก็มีส่งมอบไปแล้วหนึ่งกลุ่มที่กลุ่มบ้านสันหลวง อำเภอแม่จันครับ
อ๋อครับครับหมายถึงว่ากลุ่ม
แล้วก็กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สองครับ
โอ้นี่เป็นกลุ่มที่สองแล้วนะฮะครับผม
ครับผม หน้าที่ของผมก็คือดูแลเครื่องจักรกล ต่อจากที่บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นมอบให้กลุ่ม
อ๋อหมายความว่า
ในการทั้งเรื่องการบำรุงรักษา การซ่อมทุกอย่างครับ
ครับหมายถึงว่า ทางบริษัทใหญ่พูดง่ายๆสยามคูโบต้า
ครับ
มอบให้กับกลุ่มแล้ว
ครับ
ปีนี้กลุ่มเป็นกลุ่มที่สองนะฮะ
ครับผม
มอบเสร็จแล้วก็พี่ในฐานะที่เป็นนายห้างใช่ไหมฮะเรียกง่ายๆเป็นตัวแทนจำหน่ายนะฮะ
เป็นตัวแทนจำหน่ายเป็นตัวแทนจำหน่ายครับผม
<laughs> เป็นตัวแทนจำหน่ายก็จะดูแลนะฮะ
ครับ
ก็ดูแลด้านการบำรุงรักษาใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อครับครับก็ต้องขอขอบคุณที่มากครับขอบคุณครับ
ครับผมครับครับครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคนะฮะจริงๆแล้วชื่อเต็มชื่ออะไรครับ
เนวิกาวรรณศักดิ์ค่ะ
อ๋อวันนี้มีโครงการอะไรครับที่ เขาเรียกว่าโครงการคูโบต้าร่วมมือ
เกษตรกรร่วมใจ
เกษ ตรร่วมใจใช่ไหมฮะก็เป็นไงบ้างแสดงความรู้สึกครับในฐานะที่เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนใช่ไหมครับ
เป็นผู้ประสานงานแล้วก็เลขา
เป็นผู้ประสานงานเลขาด้วยนะครับ มีความรู้สึกยังไงครับ
ค่ะก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้รับ รถเกี่ยวนวดข้าวจากบริษัทคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นนะคะ
ครับผม
ก็จะนำรถเกี่ยวนี้มาเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตแล้วก็ลดต้นทุนในการผลิตแล้วก็ปรับปรุงคุณภาพชีวิตของสมาชิกในกลุ่มให้ดีขึ้นค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ อ่า